F-41 Fighter Jet เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในยุคสมัยใหม่ แม้ว่าหลายประเทศทั่วโลกจะพัฒนาเทคโนโลยีด้านการบินทางทหารอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่ทำให้ F-41 กลายเป็นจุดสนใจนั้นก็คือความล้ำสมัยทางด้านการออกแบบ สมรรถนะการบินและระบบอาวุธที่ครบครันเมื่อเรามองย้อนกลับไปที่ประวัติการพัฒนาเครื่องบินรบตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เราจะเห็นว่าแนวทางของเครื่องบินรบได้เปลี่ยนแปลงตามความต้องการของสงครามที่ซับซ้อนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความเร็วความสามารถในการพรางตัวความแม่นยำของระบบนำวิถีและการสื่อสารเครือข่ายแบบเรียลไทม์ทุกอย่างได้รวมเข้ามาอยู่ในเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ และ F-41 ก็ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งหมดเหล่านี้อย่างลงตัว เครื่องบินลำนี้มีรูปลักษณ์ที่ผสมผสานความล้ำสมัยของ stealth design เข้ากับความโฉบเฉี่ยวของเครื่องบินรบความเร็วเหนือเสียง ตัวถังถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อให้สามารถลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ได้สูงสุดทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากในสนามรบจริง ปีกถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวสูง สามารถเปลี่ยนทิศทางการบินได้อย่างรวดเร็ว แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายหรือพื้นที่ที่มีแรงกดดันจากศัตรูรอบด้าน ระบบควบคุมการบินใช้เทคโนโลยี Fly by Wire รุ่นใหม่ที่สามารถคำนวณและตอบสนองการเคลื่อนไหวของนักบินได้อย่างแม่นยำทำให้การควบคุมเครื่องบินมีความเสถียรแม้ในสถานการณ์ที่ต้องทำการบินเชิงรุกและหลบหลีกขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามา หนึ่งในจุดแข็งที่สุดของ F-41 คือระบบขับเคลื่อนเครื่องยนต์เจ็ตความแรงสูงที่ใช้เทคโนโลยี thrust vectoring สามารถปรับทิศทางแรงขับได้อย่างยืดหยุ่นทำให้เครื่องบินสามารถบินขึ้นในระยะสั้น บินในมุมที่ยากต่อการควบคุมและยังสามารถทำการรบในระยะประชิดได้อย่างยอดเยี่ยม เครื่องยนต์ยังถูกออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพการเผาไหม้สูง ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอย่างคุ้มค่าในขณะที่ยังคงให้แรงขับมหาศาล สามารถทำความเร็วได้เกินกว่าแมค 2.2 และยังคงรักษาความเสถียรได้แม้ในระดับความสูงกว่า 50,000 ฟุต ด้านระบบอาวุธนั้น F-41 มีความยืดหยุ่นสูงสามารถติดตั้งอาวุธได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่มีความแม่นยำสูงสำหรับการรบในระยะไกล ขีปนาวุธนำวิถีที่สามารถโจมตีเป้าหมายบนพื้นดิน หรือแม้กระทั่งระเบิดนำวิถีที่ใช้เทคโนโลยี GPS และเลเซอร์ระบบเรดาร์ของเครื่องบินถูกออกแบบให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายร้อยกิโลเมตร และสามารถติดตามวัตถุได้หลายเป้าพร้อมกันทำให้นักบินมีข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อการตัดสินใจที่รวดเร็ว ภายในห้องนักบินของ F-41 ถูกออกแบบมาอย่างทันสมัยเน้นการใช้งานที่สะดวกสบายและมีประสิทธิภาพ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ Glass Cockpit ที่รวมทุกอย่างไว้ในจอแสดงผลดิจิทัล สามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลตามความต้องการของนักบิน ระบบโหมดนักบินใช้เทคโนโลยี Head Up Display HUD แบบ 360 องศานักบินสามารถเห็นข้อมูลการบินการเล็งเป้าและภาพอินฟราเรดได้โดยไม่ต้องก้มมองหน้าจอ เพิ่มความคล่องตัวในการรบระบบสื่อสารภายในถูกเชื่อมโยงเข้ากับเครือข่ายการรบทำให้ F-41 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินขับไล่เดี่ยว แต่ยังทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูลที่สามารถแลกเปลี่ยนกับกองกำลังภาคพื้นดินเรือรบและเครื่องบินลำอื่นได้ จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือ F-41 มีความสามารถในการบินแบบ Stealth Mission ซึ่งสามารถลอบเข้าโจมตีเป้าหมายโดยที่เรดาร์ฝ่ายตรงข้ามตรวจจับได้ยาก เทคโนโลยีการเคลือบผิวพิเศษช่วยลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ และยังมีระบบลดความร้อนของไอพ่นทำให้เครื่องบินหลีกเลี่ยงการถูกจับด้วยระบบอินฟราเรดของศัตรูได้อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้ F-41 ถูกยกให้เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความได้เปรียบสูงในสนามรบยุคใหม่ นอกจากเรื่องสมรรถนะและการรบแล้ว ยังมีประเด็นเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการพัฒนาและบำรุงรักษา F-41 ที่น่าพูดถึงการสร้างเครื่องบินรบหนึ่งลำไม่ใช่เรื่องเล็ก โดยเฉพาะเมื่อใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเช่นนี้ทำให้ราคาต่อเครื่องอาจสูงถึงหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่หลายประเทศก็ยังคงให้ความสนใจ เพราะความสามารถของเครื่องบินลำนี้สามารถชี้ชะตาของสนามรบได้อย่างแท้จริง ในแง่ของการบำรุงรักษา F-41 มีระบบวิเคราะห์อัตโนมัติที่สามารถตรวจสอบความผิดพลาดของเครื่องยนต์และระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้การซ่อมบำรุงทำได้ง่ายขึ้นและลดเวลาที่เครื่องบินต้องจอดพัก การเข้าประจำการของ F-41 ในกองทัพจึงถูกจับตามองจากหลายประเทศ เพราะมันไม่เพียงแต่จะทำให้ประเทศผู้ครอบครองมีศักยภาพในการป้องกันตัวเองสูงขึ้น แต่ยังกลายเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถสร้างอำนาจต่อรองทางการเมืองและการทหารได้อีกด้วย การแสดงแสนยานุภาพของเครื่องบินขับไล่เช่นนี้ยังเป็นการส่งสัญญาณไปยังนานาประเทศว่าประเทศที่ครอบครองมีเทคโนโลยีการทหารที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก สำหรับการใช้งานจริงนักบินที่ได้รับการฝึกฝนบน F-41 จะต้องผ่านการฝึกที่เข้มงวดทั้งในด้านการควบคุมเครื่องบิน การรบกลางอากาศ และการประสานงานกับหน่วยอื่นๆ การเรียนรู้การใช้ระบบทั้งหมดในห้องนักบินอาจต้องใช้เวลาหลายเดือน เพราะทุกฟังก์ชันถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรบ แต่ก็ต้องอาศัยทักษะสูงสุดของผู้ควบคุมจึงจะใช้ศักยภาพของเครื่องบินได้เต็มที่ ในมิติของอนาคต F-41 ยังถูกมองว่าเป็นรากฐานขององค์การพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นต่อไป ซึ่งอาจจะผสมผสานการควบคุมอัตโนมัติ ปัญญาประดิษฐ์และการบังคับด้วยรีโมทคอนโทรลจากระยะไกลเข้ามามากขึ้น เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้โดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตนักบินจริง แต่ในตอนนี้ F-41 ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของพลังทางทหารที่จับต้องได้ และสร้างความมั่นใจแก่ประเทศที่ครอบครอง เครื่องบินขับไล่ F-41 จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือสำหรับสงครามเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยี ความคิดสร้างสรรค์และการลงทุนในความมั่นคงระดับโลก การมีอยู่ของมันทำให้หลายประเทศต้องกลับมาทบทวนยุทธศาสตร์การป้องกันและการโจมตีใหม่ทั้งหมด ในขณะเดียวกันก็ทำให้การแข่งขันด้านเทคโนโลยีอาวุธร้อนแรงขึ้นไปอีกขั้น ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน F-41 ก็คือหนึ่งในความสำเร็จสูงสุดขององค์การออกแบบเครื่องบินรบในศตวรรษที่